ผลกระทบของมลพิษในอากาศ ต่อพัฒนาการทางสมองและสุขภาพของเด็ก ฝุ่นควันขนาดเล็กจากมลพิษในอากาศหรือ PM สองจุดห้า มีขนาดเล็กกว่าความกว้างของเส้นผมมนุษย์ ยี่สิบห้า เท่า ขณะที่หายใจเข้าฝุ่นขนาดเล็กนี้ก็เข้าสู่ร่างกายผ่านทางจมูกและปาก อากาศไหลผ่านทางเดินหายใจและในที่สุดก็ไปถึงถุงลม ซึ่งเป็นถุงอากาศเล็กๆในส่วนลึกที่สุดของปอด ฝุ่นขนาดเล็กที่สุดเมื่อเข้ามาในปอด แทรกตัวผ่านผนังถุงลมเข้าสู่กระแสเลือด และเคลื่อนตัวไปยังอวัยวะต่างๆภายในร่างกายและส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะเหล่านี้ อวัยวะสำคัญที่รับผลกระทบได้แก่ปอดระบบภูมิคุ้มกันหัวใจและสมองที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา สมองจะพัฒนาได้เร็วที่สุดในช่วงแรกเกิดแต่การพัฒนาจะมีต่อเนื่องตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยรุ่นและมีบทบาทสำคัญในเรื่องความจำของเด็ก ความสนใจระยะสั้นการควบคุมอารมณ์และการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เมื่อเข้าไปถึงสมองของเด็กที่กำลังพัฒนาฝุ่นละอองจะไปสร้างความเสียหายให้เซลล์สมองผลก็คือความบกพร่องในการพัฒนาทางสติปัญญาและความสามารถในการเรียนรู้ที่อาจมีผลร้ายแรงตามมาต่อสวัสดิภาพและศักยภาพในการหารายได้ตลอดช่วงชีวิต ฝุ่นละอองอาจจะสะสมซึ่งก่อให้เกิดการเสื่อมของระบบประสาทในช่วงปลายของชีวิต นอกจากจะสร้างความเสียหายให้แก่สมองแล้วมลพิษในอากาศยังอาจทำให้ทารกในครรภ์มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆตลอดช่วงชีวิตอีกด้วย ซึ่งรวมถึงสมองขาดเลือด ปอดบวม โรคหลอดเลือดหัวใจแข็ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง มะเร็งปอด ปกป้องลูกหลานของคุณจากมลพิษทางอากาศอยู่ภายในอาคารเมื่อมลพิษในอากาศสูง หากจำเป็นต้องออกข้างนอกใส่หน้ากากกันฝุ่น ติดตั้งเครื่องกรองอากาศที่บ้านหากเป็นไปได้ทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีและ อี และสารต้านอนุมูลอิสระโอเมก้าสามสูง